ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ อันดับลูกหลอกยิงแบบโคตรกวนตีน อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบมาถึงกรรมการเป่าปี๊ดไอ้นี่วิ่งไปไม่ยิงไม่ยิงไม่ยอมยิงไม่ยอมยิงคนสุดท้ายซัดมาเปรี้ยงโอ้โหบอลเข้าประตูไปแบบโกงงงจนต้องบอกพ่อมึงตายยายมึงเกิด ยิงดีๆไม่ได้ถึงไอ้เย็ดแค่หลอกสักกูหลายตลบได้เช็ดแม่ หลอกครั้งเดียวก็เสียหมาแล้วนี่มึงเล่นหลอกกันสามสี่ชั้นนี่กูเสียหมาเป็นฝูงเลยไอ้เหี้ย อันดับที่เก้ามาถึงครับแต่บอลเข้ามายิงโกยืนแดกน้ำพร้อมถามฮะมึงเล่นแล้วเหรอดูภาพช้าอีกทีเขาเขากำลังยืนปรับทัศนคติกันอยู่ไอ้นี่คว้าบอลมารีบยิงไปเลยดูโกยังกินน้ำอยู่เลยหน้างงๆเลยบอกเฮ้ยอะไรของมึงกันว่ามึงเล่นกันแล้วเหรอนี่คือกูเสียประตูใช่ไหมเนี่ยปะโท อันดับแปดเปิดมาก็เริ่มนัดแผนการเออมึงทำตามนี้นะตามนี้นะเข้าใจนะอ่าจากนั้นก็ยืนแยกออกมาอย่างกับบอยแบนด์แฟนๆถามมึงจะทำอะไรกันวะแล้วก็เริ่มพังอายิงไอ้นี่ก็มายิงแต่ไอ้นี่ซัดแทนโกยืนงงบอกโอ้โหมึงเล่นกันแบบนี้เลยนะเย็ดแค่ดูภาพ replay ครับไอ้สองคนที่ทำท่าจะยิงกันทั้งคู่แต่จริงๆแล้วเบอร์สิบสามแม่งลักไก่ทอดหาดใหญ่ยิงซะอย่างนั้นเลยแผนการมึงแยบยลมากมึงไม่น่ามาเตะบอลนะมึงน่าจะเป็นนักต้มตุ๋น อันดับเจ็ดเปิดมาลอดดักหนึ่งดักสองดักสามไล่คนสุดท้ายแม่งซัดโคมครามโกได้แต่ถามมึงเล่นอะไรกันไอ้เหี้ยมึงเล่นบอลหรือเล่นตลกเนี่ยนี่ถ้าเล่นแถวบ้านผมเลยยิงได้จริงๆฮะแต่หลังจากนั้นมึงโดนกระทืบแน่ข้อหาเล่นบอลกวนตีนเกินความจำเป็นครับ อันดับหกเปิดมาทำไปจะมีเรื่องแต่ไอ้เพื่อนข้างหลังแม่งเครื่องร้อนยิงเข้าไปซะอย่างนั้นครับดูภาพช้ากันอีกครั้งครับพี่แกทำแบบเฮ้ยมึงจะแย่งกูยิงเหรอแต่เปล่าเลยไอ้ข้างหลังแม่งจ้องรอยิงอยู่แล้วฮะโอ้โหแผนมึงนี่ตึกใบหยกมากๆเลยแผนสูงอ่ะ อันดับห้าวิ่งปรีจะมายิงแต่ทำชะงักและน้องเบอร์เก้าแกหันมาซัดเสียบเสาในขณะที่ทุกคนกำลังงวงเงียงุนงงกันอยู่เลยฮะดูภาพช้าครับน้องสาวคนนี้แกจะวิ่งเข้ามายิงแล้วชะงักบอกอีนี่มันตอแหลกูไม่ยิงแล้วเหม็นขี้หน้าแต่ดังฟ้าผ่าเลยครับน้องเบอร์เก้าแกใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังเผลอและเผยอตีนยิงไปหน้าด้านๆเลยโอ้โหนี่เลยตัวอย่างของว่าผู้หญิงมารยาร้อยเล่มเกวียนแม้แต่ฟุตบอลหญิงก็ยังมีการใช้มารยาพาปวดหัวเลยครับอันดับที่สี่ครับมาถึงยืนเรียงบางมุมยิงแม่งยาวอย่างกำแพงเมืองจีนคู่แข่งไม่พอครับส่งเพื่อนอีกสองหน่อไปคุกเข่าเพิ่มให้แม่งยากขึ้นไปอีกทีมเสื้อชมพูแกก็บ่นเอ๊ะอะไรพวกมึงมึงทำส้นตีนส้นมืออะไรกันวะแต่ที่ไหนได้ไอ้ช่องโหว่อันนั่นแหละครับกลายเป็นจุดตายให้พี่แกยิงเข้าผ่านช่องแคบมะละกาเข้าประตูไปเฉยเลยนี่เท่ากับต้องตกหลุมพรางคลางอือหือมึงเล่นแบบนี้มึงเดินไปที่ป้ายสกอร์กดปุ่มเพิ่มเอาเลยก็ได้กูยกให้ อันดับสามพี่แกยืนบังมุมกุมไข่ก่อนแยกย้ายให้เพื่อนซัดตูมบอลกระแทกตะข่ายโกบนไอสัตว์กูนึกว่ามาแข่งเกมโชว์เปิดแผ่นป้ายเล่นซะกูไม่ทันเลยลักษณะนี้นะเล่นบ้านเมืองไทยอาจได้ประตูพร้อมโดนกระทืบเป็นของแถมกลับบ้านไปด้วยแน่ๆกวนตีนกวนตีน อันดับสองวิ่งจะเข้ามายิงบอกอะไรไม่ใช่ตามมึงพี่เบาอีกคนซัดเต็มเปี่ยมบอลเสียบสามเหลี่ยมไปแบบโคตรแรงเข้าแกงหน้าวัดเลยครับโอ้โหนี่แม่งเล่นกันเล่เหลี่ยมเปี่ยมด้วยความกวนตีนจะยิงไม่ยิงยึกยักชักท่าพาเขาตายใจกันหมดสลดจริงๆอันดับหนึ่งวิ่งมายิงจุดโทษทำเป็นล้มเพราะบอกสมน้ำหน้าหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายลุกขึ้นมาซัดโอ้โหหายเลยครับภาพตัดมาที่โค้ชสายหน้าบอกถ้าเขาโกรธเรากระทืบมึงนี่กูจะไม่แปลกใจเลยจริงๆแบบโทษมึงกวนตีนเหลือเกินและนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากเฟเล็กขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับมีมาทุกวันเลย